สวัสดีครับ สำหรับบทนี้เป็นบทที่ 2 บทที่ 2 เนี่ยเราจะพูดถึงของผสม และสารบริสุทธิ์ ความแตกต่างแรกที่เราจะพูดนั่นก็คือ จุดเดือดและจุดหลอมเหลว อันนี้อาจจะพูดถึงหลายข้อนะลูกนะครับ ถ้าสมมุติว่าครูให้ตรงนี้เป็น B boy ตรงนี้เป็น A แล้วครูก็มาเขียนกราฟเล่นๆ เป็นอุณหภูมิ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเวลา A ก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวเป็นลักษณะนี้ จุดเนี่ยครับ ที่เราเรียกว่าคงที่ก็คือมันมีการเปลี่ยนสถานะ ส่วนถ้าเป็นของ B boy ซึ่งเป็นของผสม มันก็อาจจะไม่ได้ดูสวยแบบนี้นะลูกนะครับ ก็จะเป็น B boy จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือความแตกต่างของสารบริสุทธิ์แล้วก็ของผสม ทีนี้ลูก พอเรามาพูดถึงของผสม ของผสมก็จะพูดถึงพวกไหนดี เนื้อเดียวก็คือสารละลาย ส่วนเนื้อผสม ก็จะพูดถึงแขวนลอย แขวนลอย แล้วก็คอลลอยด์ ความแตกต่างของพวกนี้ลูกที่เรามองเห็นได้นั่นก็คือขนาดของมัน สมมติว่าครูเขียนสารละลายเป็นแบบนี้ แขวนลอยเนี่ยก็คงจะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้ ส่วนคอลลอยก็จะอยู่ระหว่างกลางของทั้งคู่ กรณีของธาตุโทษทีครับ กรณีของสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์นี่ก็คงจะมีธาตุแล้วก็สารประกอบ ซึ่งเราได้พูดถึงธาตุและสารประกอบในบทที่แล้ว ต่างกันยังไงลูก ธาตุก็คือเขียนแบบง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเลยลูกนะครับ สูตรเกิดจาก ธาตุ1ชนิด นั่นก็คืออาจจะเป็นโซเดียม ไฮโดรเจน S8 คลอรีน เหล็ก ออกซิเจน สังเกตไหมลูกว่าแต่ละตัวเนี่ย โซเดียมอย่างเดียว ไฮโดรเจนอย่างเดียว ซัลเฟอร์กำมะถันอย่างเดียว คลอรีนอย่างเดียว หมายถึงว่าชนิดเดียวลูกนะครับ แต่ถ้าเป็นสารประกอบ สารประกอบก็อาจจะบอกได้ว่าสูตรเกิดจากธาตุมากกว่า1ชนิด เช่นโซเดียมคลอไรด์หรือจะเป็นน้ำ หรือจะเป็น HCl หรือจะเป็นแมกนีเซียมคาร์บอเนตก้อนหินลูก อันนี้มี2ชนิด 2ชนิด 2ชนิด 3ชนิด โอเคครับลูก เดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์กัน โจทย์ทั้งหลายก็ออกแบบมาเพื่อให้เราได้ฝึกได้ทำ บางข้ออาจจะดูใกล้เคียงหรือเหมือนกับซ้ำกันไม่ซ้ำหรอกลูกนะครับ แต่ก็เพื่อให้เรามีความชำนาญนะลูก รูปที่20ข้อที่21ลูกเขาก็มีรูปเนี่ยมีรูปเพื่อให้ดูว่ามันมีการกรองนะ แล้วก็มีกระดาษมาให้เราดูลูกว่ากระดาษเนี่ยเราจะเลือกตอบกระดาษอะไร รูมันแตกต่างนะลูกนะครับ กระดาษอันนี้ก็ควรจะตอบว่ากระดาษกรองทั่วๆไปใช่ไหมลูกนะครับ ไอ้เจ้านี้ก็ควรจะตอบว่ากระดาษเซลโลเฟนลูก ทีนี้จากการสังเกตข้อสอบนะลูกนะครับ เวลาเขามองดูลูกเขามองดูว่า เวลาเราเทสารลงกระดาษกรองอย่างเงี้ยลูก เราเห็นจุดดำๆเนี่ยลูก น่าจะเป็นพวกแขวนลอยนะลูก สีดำๆตรงนี้มันไม่น่าจะทะลุลูก ส่วนพวกสารละลายนี่ก็ทะลุลงมานะครับ จะเป็นกระดาษกรองธรรมดานะลูกนะครับ ตัวนี้ก็ควรจะบอกว่ากรองไม่ได้ลูก มันทะลุลูก ส่วนตัวนี้ก็คือกรองได้ ก็คือไม่ผ่านกระดาษกรองเก็บได้อย่างนี้ลูก จากที่สังเกตข้อสอบเขาใช้กันมาคำพูดทั้งหลาย 22 เขาก็ให้เราเติมคำลงช่องว่างเล่นๆลูกว่า ตัวไหนเนี่ยเป็นสารละลายคอลลอยแล้วก็แขวนลอย สารละลายตัวเล็กลูก ทะลุหมดเลยลูกสอลอลอแล้วก็กระดาษกรองชนิดใดตัวนี้น่าจะเป็นกระดาษกรองแล้วก็เซลโลเฟนนะลูกครูเอามาเขียนตรงนี้เลยลูก กระดาษกรองทั่วๆไปลูกอันนี้คือกระดาษกรองที่แบบครูเขียนผิดครับลูกโทษทีครับ ต้องบอกว่าตรงนี้คือกระดาษกรองทั่วไปลูกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกระดาษกรองที่รูเล็ก เขาเรียกว่ากระดาษเซลโลเฟนลูก เพราะฉะนั้นแล้ว สารละลายนี้ทะลุหมดเลยลูก คอนลอยนี่ทะลุเฉพาะกระดาษกรองลูก แล้วก็แขวนลอยนี่ไม่ทะลุเลย ไปต่อครับลูก จากตารางเนี่ยแสดงผลของกระดาษกรองทั้งสองชนิดให้เราเติมคำลงไปลูกว่า มันมีอะไรทะลุผ่านไปบ้างนะลูกนะครับครูก็อาจจะเขียน สารละลายนี้ผ่านกระดาษกรองแน่นอนลูก มันตัวเล็กลูกผ่านเซลโลเฟนลูก แขวนลอยนี่ไม่ผ่านเลยลูก ตัวมันใหญ่ ไอ้เจ้านี่ ก็ไม่ผ่าน ส่วนคอนลอยลูกมันจะผ่าน กระดาษกรองนะลูก คอนลอยตัวมันกึ่งๆนะลูก ตัวมันปานกลาง แต่ว่าไม่ผ่าน เซลโลเฟนลูก